CR-V 2.4 ปี 19 คุ้มไหมเดี๋ยวผมสรุปให้ฟังครับ ข้อดีอันดับแรกนะครับ เครื่อง 2.4 คันนี้นะฮะขึ้นชื่อเรื่องความทนครับ ขับนุ่ม smooth และไม่มีระบบเทอร์โบเข้ามาให้เรากังวลในการใช้งานระยะยาวด้วยครับ ช่วงล่างก็ดีครับ นุ่มแต่ยังมั่นใจนะ ขับในเมืองก็ดีครับ ออกต่างจังหวัดก็สบาย พื้นที่ภายในผมต้องบอกเลยว่ากว้างมาก โดยเฉพาะเบาะหลังนะครับ นั่งสบายจริง และที่สำคัญนะครับ แม้ว่าคันนี้เนี่ยจะเป็นตัว S แต่ฟีเจอร์พื้นฐานให้มาครบใช้งานจริงได้เต็มๆเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัย multifunction cruise control นะครับ แล้วก็หน้าจอกลางขนาดใหญ่ touch screen นะฮะมีกล้องถอยเข้ามาให้และสามารถปรับมุมมองได้ด้วย พร้อมทั้งระบบการขับขี่ Econ นะฮะทำให้รถคันนี้เนี่ยขึ้นชื่อเรื่องความประหยัดน้ำมันและก็ทนทานด้วยครับ แต่จุดสังเกตของคันนี้นะครับเป็นเครื่อง 2.4 ที่ไม่มีเทอร์โบนะครับการออกตัวช่วงต้นเนี่ยอาจจะไม่ได้ไวมากนะฮะแต่ว่าการขับใช้งานจริงเนี่ย smooth แล้วก็ทนมากๆเลยครับอีกอย่างนะครับคือดีไซน์ภายในเนี่ยจะโทนนิ่งๆหน่อยถ้าใครอยากได้รถหรูๆเนี่ยอาจจะต้องขยับไปตัวท็อปนะครับแต่สำหรับใช้งานจริงแล้วเนี่ยตัวนี้ตอบโจทย์มากครับพี่สรุปนะครับถ้าหารถทนๆดูแลง่ายไม่จุกจิกนั่งสบาย CR-V 2.4 คันนี้ปี 19 ถือว่าตอบโจทย์มากครับพี่และทางเต็นท์เรานะครับขอเสนอราคาคันนี้อยู่ที่ 588,000 บาทครับผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 9,000 บาท ถือว่าคุ้มค่ามากๆนะและสภาพชุดสีเต็มไร้ตำหนิครับน็อตเดิมทุกจุดนะครับและเรารับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมระบุในสัญญาซื้อขายให้ครับเป็นรถเกรด A คัดคุณภาพนะครับต้อง KB Auto สนใจนะครับคลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์คอมเมนต์หรือ inbox เข้ามาถ้าอยากให้ผมสรุปรีวิวคันไหนสั้นๆนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยนะ